สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นประสบการณ์ การทำบ้านเช่าให้เป็นห้องพักรายวันกับ Airbnb นะคะ ก่อนอื่นแอลจะบอกเลยว่าแอลไม่มีประสบการณ์ในการทำ Airbnb มาก่อน แล้วก็ ก่อนทำก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าจะโพสต์ยังไง จะทำยังไง แล้วก็ครูพักลักจำดูชาวบ้านเขาทำยังไง ก็ก๊อปมา เอามาลง เอามาทำ ก็จัด มั่วไปตามที่เราคิดว่าสมควรนะคะ ก่อนอื่นก็คือหาบ้านให้ได้ พอหาบ้านได้แล้วก็ จัดแต่งเตรียม ซ่อมแซมให้มันเหมาะสม หาเฟอร์นิเจอร์แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่เราคิดว่าควรจะมีมาลง แล้วก็ set up ทุกอย่าง เวลาแอลไปเที่ยวที่ไหนตามโรงแรมตามห้องพัก Airbnb ทุกที่เราก็ดูเป็นตัวอย่าง ดูแนวเขาไว้ว่าเขามีอะไร สมควรจะมีอะไร แล้วก็หามาลงตามนั้นเนี่ยค่ะ ในการทำ เตียงที่นี่ทุกอย่างต้องต่อ ต้องประกอบเองทุกอย่างหมดเลยนะคะ ถ้าเราจะให้ใครมาต่อให้ประกอบให้หรือแม้แต่ deliver มาส่งที่บ้าน จะต้องเสียเงินเพิ่มทุกอย่าง ถ้าเราต่อได้เองก็จะประหยัดมากขึ้น ที่เห็นนี้เป็นครั้งแรกของแอลทุกอย่างเลยนะคะ ไม่เคยทำมาก่อน ส่วนคนที่เคยมีประสบการณ์ทำ Airbnb หรือทำอยู่แล้วจนเป็น expert อาจจะเห็นว่าที่แอลทำเนี่ยเด็กๆมาก แอลก็ทำแบบงูปลาปลา แล้วก็ หลังจากนั้นครั้งต่อๆไปประสบการณ์การทำ Airbnb ในที่สถานที่ต่อๆไปเราก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้น แต่ที่นี่เลยเนี่ยเป็นที่แรกที่แอลทำก็จะบอกว่าวันแรกเลยที่แอลโพสต์ห้องให้เช่าเนี่ยนะคะ แปด ชั่วโมงแรกห้องถูกจองยาวเต็มไป สาม เดือนเลยค่ะ จนต้องบล็อก เพราะว่ารับลูกค้าไม่ไหว แอลต้องดูแลคนที่มาพักแล้วก็แอลทำความสะอาดทุกอย่างดูแลเองหมดเลย ไม่ได้จ้างใครเลย แอลก็ค่อยๆเปลี่ยนเพิ่มตกแต่งนั่นนี่นู่นขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างห้องน้ำนี่แอลก็เปลี่ยนชักโครกใหม่ เปลี่ยนฝักบัว เปลี่ยนก๊อกน้ำใหม่ แล้วอุปกรณ์พวกนี้นะคะ แอลจะบอกว่าของทั้งหมดนี้แอลไปเก็บมาจาก ขยะที่เขาทิ้งแล้ว แถวพวกผู้ดีอยู่อะค่ะ อย่าง เวสต์ฮอลลีวูด หรือว่า เบเวอรี่ฮิลล์ อย่างเงี้ย เขาเอาของดีๆพวกเนี้ย ถ้าเขาย้ายบ้านเขาทิ้งหมดเลยค่ะ ของยังใช้ได้ แล้วนี่นะคะ กล่องกุญแจแอลติดไว้หน้าบ้าน ถ้าแขกมาพัก แอลก็บอกรหัสเขา แล้วก็ให้เขาเช็คอินเข้าพักโดย ตัวเองไม่ต้องมาดูแล แล้วก็ message เวลาไปพักหรือว่าเดินทางไปที่ไหนค่ะไม่ค่อยอยู่บ้าน แล้วก็ให้เขาบอกวิธีทำยังไงเข้าบ้านนะ มีอุปกรณ์อะไรอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะ ติดต่อง่ายแล้วก็ดูแลง่ายมากเลย นี่ก็เป็นรีวิวนะคะ ส่วนหนึ่งที่แอลได้ก็ ถือว่าโอเคค่ะ รายได้ขนาดนี้ รีวิวขนาดนี้ feedback ดีมาก แล้วก็นี่แค่ห้องเดียวแอลได้รายได้ขนาดนี้ พอแอลทำไปสักพักนึงแอลก็ เปิด มีประสบการณ์แล้วเปิดอีกห้องนึงเป็นห้องที่สองให้เช่ารายได้เราก็จะได้เท่าตัวเพิ่มจากเดิมอีกนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะทำเป็นค่าขนมเพิ่มจากรายได้เสริม เอ่อ เป็นรายได้เสริมเพิ่มจากรายได้หลักอีกสักพันสองพัน แต่ว่ามันได้มากกว่านั้นก็ดีใจค่ะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีทุกอย่างเราก็ ทำด้วยตัวเองโดยแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย และทำได้ขนาดนี้ ต่อไปประสบการณ์มันก็เพิ่มขึ้นเราก็ขยายกิจการต่อไปได้อีกเรื่อยๆ อยากให้ลองเรียนรู้ประสบการณ์การหาเงินจาก Airbnb กันไว้นะคะ เขามีสาขาทั่วโลกเลยทำได้ทุกประเทศ เห็นคนไทยบางคนก็รับพาทัวร์เดินชิมอาหารตามถนนคนเดินก็มีค่ะ พานักนักท่องเที่ยวนั่งกินก๋วยเตี๋ยวยองๆข้างถนนเนี้ย ฝรั่งเขาเห็นว่าแปลก เพราะว่าเมืองนอกไม่มีเขาชอบกัน คนไทยที่พูดภาษาอังกฤษได้กันเยอะแยะ ก็ลองทำดูเป็นรายได้เสริมนะคะ เผลอๆอาจจะได้มากกว่ารายได้ประจำอีกค่ะ อย่างกรุ๊ปทัวร์หนึ่งเนี่ย เขาคิดรายหัวคนละประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ถึง สี่สิบ ดอลลาร์เลย ถ้ามี สองถึงสาม คนขึ้นไปก็กินบอมเลยได้หมูหมู ได้เยอะกว่าค่าเช่าห้องพักรายวันอีกเห็นไหมคะ